วิษณุมองเลือกสวระดับอำเภอไม่น่าห่วงหวั่นแต่ระดับจังหวัด ประเทศมีฮั้ว วิษณุมองเลือกสวระดับอำเภอไม่น่าห่วงหวั่นแต่ระดับจังหวัด ประเทศ มีฮั้วเชื่อประกาศรับรองทันสองกรกฎาคมนี้ ส่วนผิดถูกค่อยไปสอยทีหลัง วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน หกสิบเจ็ด ที่ทำเนียบรัฐบาลนายวิษณุเครืองาม ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการเลือกสมาชิกวุฒิสภา สว ว่ามีเรื่องควรกังวลแต่ยังไม่ถึงเวลาจะกังวลเพราะเพิ่งผ่านการเลือกในระดับอำเภอพอถึงในระดับจังหวัดและระดับประเทศก็จะน่ากังวลกว่า พร้อมกับระบุว่าอย่างที่ใครๆรู้ว่ายังมีความเข้าใจผิดและเข้าใจคลาดเคลื่อนในฝ่ายประชาชนอย่างกรณีที่อาจมีการไปทำข้อตกลงหรือนัดแนะอะไรกันขึ้นมาทำให้มีปัญหาแต่ก็ถือว่าเป็นปัญหาเฉพาะรายซึ่งก็ให้รางวัลนำจับเป็นล้านอยู่และมองว่าเป็นแรงจูงใจได้ดีพอสมควร นายวิษณุยังระบุอีกว่าการเลือกในระดับอำเภอก็เห็นว่ามีปัญหาอยู่แต่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่กกต.จึงได้ออกประกาศว่าการเลือกสวเป็นไปด้วยความราบรื่นซึ่งเราก็คาดการอยู่แล้วว่าเป็นไปด้วยความราบรื่นเนื่องจากแต่ละอำเภอมีผู้สมัครน้อย ยี่สิบ กลุ่มแต่พอไปถึงระดับจังหวัดแต่ละจังหวัดมีกี่อำเภอก็จะมีจำนวนผู้สมัครมากขึ้นและหากไปถึงระดับประเทศที่นี้ไม่รู้หน้าอิฐหน้าพรมบางจังหวัดอาจจะไม่มีสวเลยก็ได้ เมื่อถามว่าหากดูจากสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นวันที่ สอง กรกฎาคมนี้จะได้สวหรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าตนตอบไม่ถูกแต่เดาและหวังว่าน่าจะได้เนื่องจากมีสำรองอีกกว่า หนึ่งร้อย คนและหากผิดถูกก็ไปสอยออกทีหลังได้หากกระบวนการถูกล้มไปจะส่งผลกระทบรุนแรงต่อการเมืองหรือไม่ นายวิษณุย้อนกลับทันทีว่าคุณเป็นคนสมมติขึ้นมาแต่หากล้มจริงอย่างที่คุณสมมติจึงกระทบรุนแรงแต่ผมไม่คิดว่าจะมีผลกระทบรุนแรงขนาดนั้นเมื่อถามต่อว่าจากการที่นายสมชายแสวงการสวออกมาให้ความเห็นว่าการเลือกสวครั้งนี้อย่างไรก็เป็นโมฆะนายวิษณุย้อนกลับทันทีว่าขอให้ไปถามนายสมชายมาถามตนทำไม เมื่อถามว่าหากยังไม่ได้สวชุดใหม่สวชุดปัจจุบันยังมีอำนาจเต็มอยู่หรือไม่นายวิษณุระบุว่าทุกอย่างเหมือนเดิมยกเว้นการเลือกนายกรัฐมนตรีรวมไปถึงมาตราที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายปฏิรูปที่มีการระบุไว้ว่ามีอำนาจเฉพาะภายใน ห้า ปีเมื่อถามต่อว่าในมาตรา หนึ่งร้อยเก้า ที่ระบุไว้ว่าถ้ายังไม่มีสวชุดใหม่ให้สวรักษาการยังคงปฏิบัติหน้าที่รวมถึงอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรีด้วยหรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าไม่ใช่ไม่รวมพร้อมย้ำว่าคำว่าการปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้รวมถึงอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรีด้วย